พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าแก๊ง SCAMMER ตอนนี้ก็เรียกว่ามันอาละวาดมานานแล้วล่ะมันไม่ได้เพิ่งอาละวาดคุณผู้ชมครับมันอาละวาดมันหนักมากนะครับและมีผู้เสียหายเนี่ยคุณผู้ชมคือไม่ว่าจะเป็น ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเราก็เราก็ได้รับทราบกันนะฮะแต่ล่าสุดมันมีประเด็นครับทลายรัง SCAMMER ทุนจีนนะครับหนีซุกที่แม่สอดคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับลองไปดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะคือแก๊ง SCAMMER นะครับฝั่งเมียวดีเนี่ยแตกรังนะฮะว่ายน้ำเข้าไทยครับหนีการกวาดล้างครั้งใหญ่คาดว่าจะทะลักเข้ามาอีกประมาณสัก สองพัน คนนะคุณผู้ชมครับด้านฝ่ายปกครองในแม่สอดนะครับบอกว่าตอนนี้รับมือแทบไม่ไหวแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวรายงานแบบนี้ครับบอกว่า ที่แม่สอดครับชายแดนไทยเมียนมาครับที่จังหวัดตากเนี่ยบอกว่าสถานการณ์ฝั่งเมียนมาตอนนี้ตึงเครียดมากๆนะครับหลังจากรัฐบาลเมียนมาเองเนี่ยส่งกำลังทหารเข้าไปควบคุมชายแดนและตรวจสอบอาคาร SCAMMER เค เค Park นะครับอยู่ที่เมืองเมียวดีประมาณสักสามสิบกว่าหลังครับตรงข้ามกับบ้านแม่กุที่อำเภอแม่สอดก็เรียกว่าทำให้บรรดาสมาชิก SCAMMER นะครับซึ่งเป็นชาวต่างชาติต่างถูกลอยแพจากหัวหน้าขบวนการศูนย์บัญชาการใหญ่แล้วก็ว่ายน้ำครับหนีตายเข้ามาที่ประเทศไทย นี่ฮะ หลังได้รับรายงานนะครับทางหน่วยฐานหน่วยเฉพาะกิจราชมนูครับได้เข้าไปจับกลุ่มชาวต่างชาติไม่ต่ำกว่าเก้าสิบคนมีทั้งคนจีนคนอินเดียปากีสถานฟิลิปปินส์เนี่ยนะฮะคือหนีข้ามแม่น้ำเมยมานะครับซึ่งไทยเองเนี่ยให้การช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมและก็นำเข้าสู่ขั้นตอนของกฎหมายเนื่องจากคนเหล่านี้ครับถือว่าเข้าเมืองผิดกฎหมายไงคุณผู้ชมครับ ทหารเฉพาะกิจราชมนูนะครับก็นำตัวขึ้นรถไปส่งที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแม่สอดเพื่อทำการคัดแยกตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป นอกจากนี้นะครับมีชาวจีนอีกจำนวนนับร้อยนะฮะพยายามหนีตายจากการไล่ติดตามของทหารเมียนมาตลอดทั้งวันที่ผ่านมาครับยังมีรายงานด้วยบอกว่าเบื้องต้นนะครับมีผู้คนจำนวนมากหนีออกมาจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน และหากสถานการณ์มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอาจจะมีผู้หนีเข้าฝั่งไทย มากถึง สองพัน กว่าคน
ค่ะ
เยอะมาก
เยอะค่ะ ผู้สื่อข่าวยังรายงานด้วยว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาก็ยังมีคนที่หลบหนีออกจาก เค เค Park อย่างต่อเนื่อง เดินมาก็มีนั่งรถหนีก็มีพยายามที่จะข้ามเข้ามาฝั่งไทย มีชุดชรบริมเมยเข้าควบคุมค่ะ บางกลุ่มก็นอนกันอยู่ที่ตลาดริมเมย นอนตามลานจอดรถก็มีเชิงสะพานมิตรภาพไทยแห่งที่หนึ่ง แล้วก็ลักลอบเดินเข้า ลักลอบเดินเข้าเมืองแม่สอด โดยไร้การควบคุมของเจ้าหน้าที่ค่ะ ที่รับมือกับชาวต่างชาติที่ข้ามเข้ามาแบบเพิ่งแตกรัง ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องพาไปนอนที่ป่าช้าของหมู่บ้าน เพราะว่าไม่รู้ว่าจะพาไปนอนที่ไหน ทางเจ้าหน้าที่ชุดชรบฝ่ายไทยที่เป็นหน้าด่านแจ้งด้วยว่าตอนนี้มีจำนวนคนที่หลบหนีชาวต่างชาติเพิ่มมากขึ้น เฉพาะเมื่อคืนนี้ประมาณ สองร้อย คนค่ะ จนถึงตอนนี้ไม่สามารถจะรับมือได้แล้ว เพราะว่าหน่วยงานรัฐของไทยไม่มีหน่วยงานไหนรับเป็นเจ้าภาพ ก็คือไม่ได้มีการดูแลอย่างเป็นระบบ เค เค Park นี้อยู่ทางตอนใต้ของเมียวดีค่ะ ถือว่าเป็นรัง เอ่อ เป็นรังของ SCAMMER หลอกลวงชาวโลกอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ ก็ถูกทลายไป ขณะที่การหลอกลวงให้คนไปทำงานเป็น call center นั้นยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดค่ะมีคุณลุงท่านหนึ่งที่จังหวัดลำปางนะคะ มาร้องสื่อค่ะอยากจะให้ไปช่วยหลานสาว หลานสาวเป็นเด็กพิเศษด้วยถูกหลอกไปทำงานเป็น call center อยู่ที่กัมพูชา